ไอ้โน้ตดูเล็บเสือสะก่อนดูนิ้วเสือสะก่อนดูเล็บสะก่อนเนี่ย
เล็บกุดสามนิ้ว
ดู เฮ้ยแต่เล็บยาวมากเลยดิ
<laughs> เฮ้ยเล็บยาวแล้วนะทุกทีเคยถามว่าพี่ไหมพี่เนตนิ้วเล็บสั้นสามนิ้วอะคะ <laughs> คือแบบตอบไม่ถูกเลย
ห้าเอาไว้ใส่คอนแทค
อ๋อเอาไว้ใส่คอนแทคสามนิ้วเลยเหรอบางบางคนก็จะเอาไว้ทาครีม
อืมเอามาทาครีม
ไม่อะมึงเล็บกูต่อเล็บมากูก็ทาครีมได้ใส่คอนแทคได้แต่ทำไมมันต้องสามนิ้วอะใช่ปะแล้วไม่ใช่สามนิ้วนิ้วถ้าใส่คอนแทคก็ต้องนิ้วชี้อย่างเดียวหรืออะไรแบบหยิบอ่ะหยิบคอนแทคนิ้วโป้งอันนี้สามนิ้วนี้
เฮ้ยเออแต่ตอนนี้ดูดิ
น่ารักเนเน่เป็นคนน่ารัก
ยอมมาหนึ่งวันฮึม ฮึม
แต่ตอนนี้เนเน่เล็บยาวแล้วอะ
ไม่ต้องคีบลุกแล้วมั้งพี่ลิง น้องเฮียง
เนเน่ไปตัดเล็บได้แล้ว
มีกระดาษเล็บปะล่ะ
เราต้อง swinging กันสองคน
จะอ้วกโน้ต
ก็มึงไม่มีใครอ่ะก็ต้องอยู่กันด้วยเนี่ย
ไอ้เนิร์ดเขามีเยอะ
เฮ้ย
ขอร้อง
มีอะไรเยอะเดี๋ยวก่อน มีปัญหามีปัญหาเยอะ
เขามีสาวเยอะ พี่พี่เป็นแฟนหนูใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยปากเก่งปากเก่งแฟนคนนู้นคนนี้
พี่พี่เป็นแฟนหนูใช่ไหมครับ โสดอย่างงี้แม่หมอหนูไม่ได้โสดแม่หมอเป็นแฟนหนูไง ในสต็อกหมดแล้วเหรอ
โสดด้วย โสดไม่พอโชดด้วย
ในสต็อกหมดแล้วเหรอหนูไม่เคยมีใครในสต็อกมีแต่คนมาตามจีบเรียงคิวแต่เผอิญว่า
ทีนี้มันไม่สนใจหรอก
กำแพงสูง นิดนึง
นู่นอะ กำแพงเมืองจีน สูงจริงสูงลิ่วอะ ใครพังทลายได้คือเก่งมาก
สงสารเนเลยเนิร์ดเอาอีก
อาจจะได้สงสารจริงใช่ปะแต่ว่าโอเค
ระเบิดกำแพงแม่หมอจะระเบิดเหรอแค่ตัวแม่หมอนั่งทับก็บูม
ระเบิดไม่ได้ค่ะมันมีหลายชั้น
ระเบิดไม่ได้มีหลายชั้น ไอ้ย่า
มันไม่ยอมให้ใครเข้ามาหรอกมันอ่อยไปงั้นอะ พูดอ่อยไปงั้นอะ
เฮ้ย
แต่
เดี๋ยวคนเดี๋ยวอ่อยคนอื่นแล้วคนอื่นหายไปไหนหมดอ่ะ
แต่ที่จริงอะนั่งนิ่งบางทีบิวตัวเองไปอีก
บิวหน้าจะดิ
ชอบเปิดเพลงบิวตัวเอง
ไอ้เนิร์ด
ไม่ได้ร้องไห้เพราะอะไรยุงกัด ชอบนั่งระเบียงบอยเข้ามาเข้ามาไม่เข้า คือแบบสงสารนางอะแล้วคือแบบนางนั่งระเบียงใช่ปะแล้วแบบชุดนางเต็มมากคือนางไงนางเดินออกระเบียงเลยนางนางเกรงใจอยากให้มึงจูจีกัน หาสักพักกูต้องเป็นคนหาชุดหาอันนี้ให้มึงอีกเพราะยุงกัด เหมือนจะดีอะตอนแรก แบบบางทีก็สงสารนะแบบอยู่ระเบียงก็ได้
เนทนดูไม่ได้ เฮ้ย ดูตาตาหนูด้วย เหมือนอย่างนั้นหรอ พูดเลยว่าไม่ ดูหน้าตาหนูด้วย
แต่นางเป็นคนที่มาห้องแล้วแบบว่าดีนะแบบไม่ทำไม่ทำความเดือดร้อนน่าจะแบบเบามากเบาที่สุดในสามโลกเวลานางออกไปยังบางทียังไม่รู้เลยว่านางออกไปแล้วเพราะนางกลัวตื่น
หนูขี้เกรงใจนี่
จริงแล้วแบบบางทีเนเน่ชอบยืมของแบบจะยืมมือขอยืมที่นี่ผมมือขอยืมนี่ขอคือแบบพูดเป็นร้อยรอบก็มึงอยากใช้อะไรใช้เลยไม่ต้องพูดแล้วแม่งกูจะด่ามึง <laughs> คือแบบขอทุกอย่างอะ
น้องไม้ไปอ่านหนังสือเลย ห้ามนินทานะ ข้าไม่อยากคุยกับน้องไม้เพราะให้น้องไม้อ่านหนังสือเนี่ยแหละ เดี๋ยวไม่มีกระจิตกระใจทำงาน ไม่มีกระจิตใจอ่านหนังสือไป
ไม่ต้องไปบอกคนอ่านหนังสือเลยขนาดข้อสอบตัวเองยังให้เขาทำเลย <laughs> ข้อสอบวิจัย
ก็ ข้อสอบวิจัย อ๋อ ก็ตอนนั้นเขาติดงานนี่ ตอนนั้นหนูทำงานไปด้วยก็เรียนไปด้วย
ทำทำอันนี้ให้หน่อยเนอะทำให้หน่อย
ถ้าไม่สุดวิสัยจริงๆไม่ให้เพื่อนช่วยหรอก
ใช่นางเป็นคนขี้เกรง
ไหนบอกทำวิจัยเอง
นางเป็นคนขี้เกรงใจ
วิจัยอะวิจัยทำเองมันเป็นวิจัยมันเป็นวิจัยงานงานกลุ่ม
ไม่มันเป็นแค่ข้อสอบ แค่ควิซเด็กเล็กเนาะ
ใช่ควีนเล็กๆวิจัยมันเป็นวิจัยงานกลุ่มและหนูเป็นคนที่แบบชอบเป็นหัวหน้ากลุ่มอะเป็นคนที่ทำอะไรชอบเป็นหัวหน้า
แต่เป็นแบบเนี้ย <laughs> หัวหน้าแบบเนี้ย
เป็นเอ้ยแต่จริงจังเรื่องงาน ไอ้เนิร์ดอย่าพี่กำลังแหก พี่ก็ยังยกขาติดกำแพงอยู่
เนเน่กำลังกวางเจา <laughs> ไลฟ์
ทำไมอ่ะแค่หนูแบบนอนเหมือนผู้ชายอะอย่างเงี้ยเองอ่ะให้ดูก็ได้ นิดเดียวเองไม่เห็นเป็นอะไรเลย ก็หนูชอบเป็นหัวหน้ากลุ่มชอบทำอะไรเป็น หัวหน้าหนูก็ต้องรับผิดชอบดิ เนาะ ตอนนั้นทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็แมนไป ค่าของกางเกงเจ้าได้ไหมได้จ้ะ เบื้องหลังการไลฟ์ เบิร์ดคำซีเวลพี่เนระวังเสื้อด้วยจ้ะ อย่าว่าหนูเลยเนาะหนูขับรถมาแล้วมันปวดขา
นมไม่มี
หนูยกขานอนจะไม่รักหนูเลยไง
เนเน่ยกขาหญิงรักเนเน่เลย
กินข้าวกันหรือยังหนูกินข้าวแล้วครับเพื่อนลงไปซื้อข้าวกล่องมาให้
เนเน่ไม่ชอบกินข้าวเนเน่ชอบกินขนม
รู้ได้ไงวะ
<laughs> วันนั้นอะถือเค้กถืออะไรมาเต็มอะมากินที่ระเบียงแหละไม่ได้ไปไหน
โน้ต
แล้วคือแบบกินแต่ละอย่างคือแบบเค้กช็อกโกแลตไอติมตอนนั้นบอกมึงกูได้กุลิโกะมาที่เขาฮิตๆกันอะแบบกูแดกแล้ว
ไม้รูปอ่านหนัง ทำอะไรก็ดูดี เจ้าเล่นโยคะใช่
ไม่ได้หมด
ถึงได้ปวดท้องระเบียงมีอะไรดีระเบียงไม่ได้มีอะไรดีหรอกแต่เพื่อนอะ จูจี
มันขี้เกรงใจมันแบบว่า
จูจีกันในห้องอะ
กลัวแบบ ไม่เพื่อนไม่ได้จูจีกันอะไรอย่างงี้โอ้โหมันก็เช็คด้วยเนาะเพื่อนมาจะมานั่งจู่จงจูจีอะไรเขาจูจีกันก่อนมึงมาแล้ว
เก่ง ก็แบบเคยเป็นบ้างแบบเราแบบเวลาอกหักอะไรเงี้ยจะมาเจอแต่เพื่อนกับเพื่อนมันก็ไม่ใช่อ่ะแต่เวลาเรามีความสุขปุ๊บเราทิ้งเพื่อนอย่างเงี้ย
เอานี่อกหักเหรอ
ไม่เคยอกหักว้าย ว้าย
จริงแต่แบบ
ว้าย
เขาไม่เขาเฟิร์นไม่เคยถามนะว่าวันนี้เนเน่เป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่คือแบบเออมึงมาก็มาฉะนั้นชอบมีคนมาถามอุ้ยเนเน่เป็นยังไงแบ๊ถึงเนเน่ไม่รู้ค่ะ <laughs> บอกเลยไม่รู้ค่ะ เพื่อนสวย
อกหักเหรอเราเขาอกหักเหรอไม่ได้อกหัก
ไม่ได้อกหัก
เขาเรียกว่า ตั้งรับนานแล้ว
แค่แบบบิวตัวเองบิวตัวเองเฉยๆไม่มีใครทำอะไร <laughs> บิวให้ดูแบบน่าสงสารจากเพื่อนอะไรเงี้ย
เออเออไม่มีใครทำอะไร
<laughs> แต่บิวไม่ได้ช่วยอะไรแต่ยุงกัดอะสงสาร
เออ อันเนี้ย
เพื่อนสวย
เนยจะโชว์ขาพี
เพื่อนไม่เน็ตไอด่อล
นะ
เน็ตไอดอล
พี่ยกขาเนี่ยแม่ก็ว่าเราบอกน้องได้เป็นกุลสตรีไทยเลย
กูชินแล้วกับการมึงยกขา
แม่ชอบดู บอกทำไมทำอะไรเหมือนผู้ชาย นี่แหละที่แม่ดู
ก็ดูในเน็ตค่ะ
ถามว่าเพื่อนสงสารมั้ยเพื่อนไม่สงสารหรอก
โทรถามไปก่อนเรื่องอะไรมั่ง
เพื่อนบอกเพื่อนบอกเสมอว่าโลกทั้งใบเป็นของแฟนคนเดียว เพื่อนคนที่สอง
ไม่ก็บอกแล้วถ้ามีอะไรก็มาหาเพื่อนจะมีความสุขทุกคนอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมีคำหนึ่งพูดว่าไงรู้ปะพูดเหมือนที่เนยเคยพูดอะเราเราให้คำสัญญากันว่า เอ้ยเวลาเรามีความสุขอะมีไปแต่เวลาเสียใจอะเฮ้ยเพื่อนก็ต้องกลับมาเออ
ใช่ คือแบบถึงว่ามึงมีความสุขแล้วมึงไม่คิดถึงกูไม่ได้คิดตรงนั้นแต่แค่มึงมีเรื่องเศร้าปุ๊บมึงมาหากูได้
ใช่เป็นคำสัญญาระหว่างเนกับพวกเฟิร์น
ฉะนั้นแล้วเวลาที่เนเน่มาก็จะไม่ถามว่าวันนี้มึงเป็นอะไร
เพื่อนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าถ้ามันอยากเล่ามันจะเล่าเอง
ใช่ เพื่อนน่ารักใช่ ใครจะเป็นเพื่อนหนูได้มีคำเดียวเวลามีความสุขมีไปแต่เวลาเสียใจก็กลับมา
ใช่เพื่อนไม่ได้ไปไหนเพื่อนแบบเห็น
แต่เนี้ยแฟน
จริงแต่ถ้า
แฟนแฟนเพื่อน
แต่บางทีเห็นมันมีความสุขอะดีกว่าอีกนะเพราะว่าถ้ามันมีความทุกข์อะไรมันมาทุกวัน <laughs> หอบเสื้อผงเสื้อผ้ามาทุกวัน
นี่แหละเพื่อนจริงใช่เพื่อนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยแต่เราเพิ่งเป็นเพื่อนกันเพราะว่าเขาเพิ่งมาเป็นปีหนึ่งได้แฟนเฟิร์น
เออเนิร์ดเนิร์ดเพิ่งมาปีหนึ่งแต่รู้ทุกอย่างเลยเขาเนี่ยเป็นคนเปิดเผย
เออ จริงแล้วเนเน่ก็เป็นคนแบบจริงใจมากจริงใจสุดๆอันนี้ซีเรียสนะซีเรียสไม่ไม่ <laughs>
เออให้มันดูดีหน่อยสิเนิร์ด
จริงเรื่องนี้มันจริง
ค่าเหลือตังค์อยู่สามร้อยแปดสิบบาท เอาไปเลยสามร้อยใต้โต๊ะโอเคไหมทันไหม สามร้อย
ไม่ทัน มึงเก็บไว้นอกจะได้เป็นสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
โอเค โอเคค่าให้เจ้าสามร้อยก็ได้น้องเนิร์ด
เก็บไว้ใส่บัญชี
อันนี้เชื่อได้แล้วใช่
เชื่อได้จริงๆอันนี้จริงๆเลย
อย่าไปฟังมัน หนูอ่ะหน้าตาขนาดเนี้ยดูหน้าดิ
ถึงจะจังลีจังไรแต่ว่าความจริงใจมีร้อยเปอร์เซ็นต์
ดูหน้าหนูเจ้าเหลือเจ็ดสิบเจ็ดบาท ไม่ใช่
ใช่เจ็ดสิบเจ็ดบาท
ไอ้เนิร์ด
มีการมาโชว์ด้วยนะมึงกูเหลือเจ็ดสิบเจ็ดบาท
ไม่ใช่
จ้างเพื่อนไม่ได้จ้างอันนี้พูดจริงพูดจริง
หนูจะจ้างมันตอนนี้เนี่ยแหละ
ให้เลิกเผา
ให้เลิกเผา
แล้วแบบว่าเนเน่ชอบแบบเป็นคนมีน้ำใจแฟนคลับให้อะไรมามาแบ่งเพื่อนกินด้วยนะบางทีผักเน่าก็ไม่รู้ให้เพื่อนกิน หอบมาแบบหอบมาเยอะอ่ะเหมือนแบบเออเพื่อนต้องได้กินอะไรเงี้ยแบบ
ก็แบ่งเพื่อนแบ่งแฟน
มึงอันนี้อร่อยอ่ะอันนี้มึงต้องกินด้วยอะไรเงี้ยแบบแบ่งกันแบบเออของอะไรเงี้ย
ก็เวลากินแล้วมันมีความสุขอะเวลากินกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบมีความสุข
แต่ตอนมึงกินมันยังไม่เน่าไงผัก
อย่างแบบเขาเอาแจ่วบองมาให้อะไรอย่างเงี้ยลงเครื่องมาปุ๊บ
จริงหอบมาเป็นกระบะเลยแบบที่เขาเรียกอะไรนะ
หนู แหนมเนืองกับแจ่วบอง
เออแหนมเนืองอ่ะแต่คือผักมึงอ่ะเหี่ยวแล้ว ก็แบบมึงกูฝากยางไว้ข้างล่างนะแล้วเป็นแบบเป็นตะกร้าแบบเป็นใหญ่มากอะคือกูอยู่กับเฟิร์นสองคนเนาะ แล้วแบบโอ้โห พร้อมพร้อมมีคนพร้อมจริงแต่แบบมันมันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกผักเน่าบางทีไม่รู้มันกินไปด้วยหรือเปล่า
เว้ยสามร้อยยี่สิบ
เป็นสามร้อยเท่าไหร่แล้วนะ
สามร้อยยี่สิบเลิกเผา
สามร้อยเก้าสิบ ไม่พอ เพราะว่าเรื่องเรื่องอะถ้าบอกว่าเรื่องละร้อยอะเขาได้เป็นล้านอะเขาบอกเลย
เนิร์ดใต้โต๊ะนะแล้วบอกว่าเนเน่คาสโนว่าเนเน่
แต่ว่าถ้ามีคนจ้างให้เล่าอะเรื่องละห้าร้อยอะเขาเล่าได้โอ้โหรวยอะจริง
เนิร์ดกับเฟิร์นไม่เล่าหรอก
ไม่เล่าหรอก มึงเนี่ยคลิปลุกไม่ได้ของกูนะ
เนิร์ดไม่อยากให้พี่ได้แฟนหรอไม่อยากให้พี่มีสาวเยอะๆหรอ
สงสารคนอื่น รู้จักการปฏิบัติตัวกับเพื่อนแล้วอะไรอย่างนี้
ไม่
พอเนเน่จะดูสาวเนเน่ต้องดูที่ตะตุ่มตะตุ่มได้หรือเปล่า จะพูดไหม คนนี้มึงคนนี้ตะตุ่มได้แต่กูไม่คบ จริงคือแบบเป็นตรรกะอะไรอะเนเน่
เนิร์ดเนิร์ดอย่าพูดไป
เนเน่ตรรกะอะไรของเนเน่อะ
จบกันเนี่ย เฮ้ยเนิร์ดอย่าพูดไปสงสารพี่กี้จะตุ่มดำ
บอกมึงถามเนิร์ดทำไมเนิร์ดตะตุ่มได้กูนั่งเล่นไพ่
มองแต่ตุ่ม ก็หนูนิดนึงอ่ะหนูเป็นคนที่แบบ กำแพงสูงแล้วก็แบบเป็นคนที่มองสาวไม่ได้มองจากหน้าตาหน้าตาเป็นคนที่มองจากขา
กำแพงสูง กำ กำแพงสูงเลยตะตุ่มต่ำมากนะ
ไม่เป็นคนที่มองคนอย่างแรกคือมองที่ตะตุ่มกับข้อศอกถ้าผู้หญิงคนนั้น ตะตุ่มดำข้อศอกดำแสดงว่าไม่รักตัวเองคนไม่รักตัวเองแล้วมันจะรักเราได้หรอ
บางทีเขาก็เล่นไพ่อะ
แต่บางทีไม่ใช่มันนิดนึงนี่ก็เห็นป่ะในนิดนึงอะในเรื่องมากไง อย่างนี้ไงเป็นผู้หญิงเรื่องมากนี่ไง
จริงแต่เป็นคนพูดตรงๆตรงๆจริง
ใช่อย่างแบบผู้หญิงจีบผู้หญิงปุ๊บเธอตะตุ่มดำอ่ะเออบอกเบอร์นะ เธอตะตุ่มดำอ่ะเออพอเหอะ
เธอเข่าด้านอะเลิกคุยกันนะ
เธอเขาด้านเออนั่นแหละ คาสาวที่ไหนจะมาอยู่กับหนูล่ะ
มึง มึง
ฮะ
ป่าหลอกเน่เน่อะชอบเลียตะตุ่ม
ไอ้เนิร์ด มีสาวๆเยอะไหมอ่ะถ้ามีเยอะ
มีสาวๆอะไรเนี่ยสาว
ถ้ามีสาวๆเยอะอ่ะอย่าบอกเขานะอย่าแปลให้เลอะเลอะนะ
มีแต่สาวเนื้อกับสาวเฟิร์นอะ
ความลับถูกเปิดเผย ก็นิดนึงอ่ะหนูเป็นคนเรื่องมากอ่ะ
ไม่มีแต่เนาะตุ่มอะ
เห็นป้ายกำแพงเลยสูงก็หนูเรื่องมากอ่ะก็ไอ้เนิร์ดมันตะตุ่มดำจริงๆอ่ะ
ก็เขานั่งเล่นไพ่เนเน่อะตอนก่อนไม่มีอะไรก็ชวนเขาเล่นไพ่เหมือนกัน
แล้วเราเลขบัญชีมาจะโอนเดี๋ยวนี้เลย
<laughs> เนเน่แหละชอบชวนเขาเล่นไพ่
ก็
มึงมึงแข่งแข่ง
มันหนูไม่ต้องอ่ะเนิร์ดอ๋อรู้แล้วหนูรู้แล้วเนิร์ดเกิดหนูโกรธหนู เนิร์ดโกรธหนูว่าครั้งที่แล้วที่เขาว่านอนห้องเนี้ย เพราะหนูพูดว่าเนิร์ดมึงตะตุ่มดำจังเนิร์ดโกรธหนู นั่นไงหนูรู้แล้วทำไมเนิร์ดเผาหนูหนูแค่บอกว่าเนิร์ดมันตะตุ่มดำเกินไปอ่ะ
ไม่ใช่ เราหายกันแล้วที่บอกว่าเนื้อกันมือสิวมือขึ้นหน้า <laughs> อุ้ยแค่บอกว่าเนเน่เนเน่สิวขึ้นหน้า